จะพามาแอบเก็บลูก <coughs> พุทรา พุทราฝรั่งนะคะ ไม่รู้เขาเรียกลูกอะไรอะ่ะ แต่เราจะเรียกลูกพุทราเนาะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปตำนะคะ ตำเหมือนมะยมอะ่ะ รสชาติเปรี้ยวๆเหมือนมะยมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ รสชาติเปรี้ยวๆเหมือนมะยมเลยค่ะ มันจี๊ดจ๊าดมากเลยนะ เราต้องตำแบบ ตำเหมือนมะยมเม็ด มันจะแซ่บมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ตำใส่น้ำปลาร้านะคะ สุดยอดเลยบ่ะขอบอก วันนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็มาเก็บตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันยังไม่แก่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ามันแก่มากๆ มันก็จะอีกรสชาติอย่างหนึ่งเหมือนฝรั่งนะเนื้อก็จะซุยๆซะหน่อย เนื้อก็จะซุยๆนะคะ เนี่ยค่ะ มาแอบเก็บของเจ้านายนะคะ ข้างๆที่ทำงานนี่เลยค่ะเนี่ย ในสวนเนี่ย นี่ด้านหลัง ตรงข้างหลังนี่ก็เป็นทะเลสาบนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ถ้ามันแก่กว่านี้มันก็จะไม่อร่อยนะคะ เราก็จะเอาไปแค่พอประมาณเนาะ ตำเสร็จเราก็จะใส่กระปุกไว้ กินเท่าที่เรากินเนาะ เนี่ยค่ะ มันสุดยอดจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ต่างแดนนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อ่าฮะ โอเคค่ะ